แล้ว มีเคสเกมบ้างครับ
นะ
เคสเกม เล่นเกมไปด้วยบันทึกไปด้วยตอนนี้มาคู่หูนะครับ ถึงไหนแล้ว โอ้แสงเข้าตามาก ก็ลองเล่นดูครับเกมนี้ เอาละถึงไหนละได้ของรางวัลอะไรหรือบ้าง แบบนี้ได้อะไรบ้าง โอ้ได้เพชรนะครับ เอาแค่นี้ก็แล้วกัน เลือกด่านอะไรดีเอ่ย มันมี1 2 3 4ตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าเราไม่เล่นเราเล่น นี่อะไรเนี่ย เอาซอมบี้แล้วกันอ่ะอันแรกแล้วกัน ถ้ามีจริงคงจะวิ่งแต่ ตับแตกนะ <coughs> เอาละครับ สีเขียวทีมงานเรานะครับไปหาตัว ซอมบี้นะปีศาจ กรมสลามอ๋ออีกฝั่งตรงข้ามเนาะ มาบด้วยวันละเอดิเฟตอ๋อ
ไอ้มึงเล่นเกมมึงอย่ามายุ่งนะอัดเสียง
เอาละครับ
ไฟอยู่กันพุ่งเบ้งนี่
<laughs> ยิงโอ้โหแม่นนะโอ้ยมีการ ตั้งป้อมครับโอ้โหโดนละโดนเจ๋งแล้วนะ อ้าวบุกต่อ มีลักษณะแบบนี้ด้วยมีหลายด่านนะครับเรามีหลายแบบนะครับของเกมของจีนเนี่ย โอ้ย หยิบนี้ไปหยิบไงวะ เอาเลยเอาเลย เอาหายไปแล้วโอ้ย โดน เอาไปต่อ ไฟแอนโฮ โอ้ยโอ้ยโอ้โหปืนเขาดีมาก บุกต่อ ตรงนี้ครับมันกิน เขากินดีมาก
วัว
โอ้โหโดนจริง เปลี่ยนปืนก็ไม่ได้ได้ป่ะ ปืนเขาดียัง
ส่งข้อความเพื่อ
อ๋อเปลี่ยนละ
ส่งข้อความเลย
อ๋อนี่ไม่ได้ซูมครับ
ว่า เออกระต่ายนั้น
ซูม
ผมเลย
ทีมงานเรานะ
ชอบไปไม่
โอ้โหโดน โอ้โห โดนยิง บุกต่อ โดนนี้คงจะเป็นไรเฟิลเยอะนะ ต้องไปช้าๆ ไม่มีบุก บุก โอ้โห กดปุ่มไม่โดนนะครับ โอ้โห เอ้ย มีโฆษณาด้วย พอมีระเบิดจะมีตัว อะไรอะ ไอ้ มันฝรั่งนะ โอ้โห ของเขาซูมทีเดียวครับ ยิง ไฟอินโฮ ไฟอินโฮอย่างเงี้ย โอ้ย ไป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  เปลี่ยนปืนหรือเปล่า เปลี่ยนปืนไหม เอาเปลี่ยนปืน โอ้ย ยืนเซอร์อยู่ไม่ได้นะครับเนี่ย บุกอย่างเดียวเลย โอ้โห โดนอีกแล้ว ถือว่ามือใหม่อยู่นะครับ แต่เครื่องร้อนเมื่อไหร่เนี่ยเฮงอีกแล้วนะ มันร้อน ไฟเอ็นโฮ ไฟเอ็นโฮ ขึ้นไม่ได้นะ บุกอย่างเดียว ยิงหลดกระสุน โอ้โห หยาบมากเนี่ย ตายเกลือนนะ เราชนะ <coughs> ลองดาวน์โหลดดูนะครับ CFD อะไรเนี่ย โอ้ มีการเก็บคะแนน มีการ ขออีกทีแล้วกัน โอ้ เลเวลที่ 22 แล้วเนี่ย เปลี่ยนอาวุธเหรอ ก็ฟารีลูกผมซื้อหมดแล้ว ยัง เหลือ11เลย ลูกกอล์ฟซื้อหมดแล้วนะไม่เป็นไรแล้วก็เอาธรรมดาของเราแหละ เอาละครับ มี2คนกับเพื่อนครับ 1 2 3มีการเหล็กครับมีการเหล็กเริ่มแล้วเริ่มเหล็กแล้ว มันเริ่มร้อนนะครับ อากาศร้อนด้วยบริเวณนี้ มี2คนครับวันนี้นั่งเล่นด้วยกัน โอ้ยโอ้ยทีมผมมี2คน อ้าวโดนมาเลยมาเลยฮีโร่กระสุน น่าจะเอากลางปืนโอ้วิ่งเข้ามาตัดพอดี Killer นะครับโดนฆ่า อยู่กับที่ไม่ได้ต้องวิ่งตลอดเวลา มันเนี่ยเห็นไหม ขอร้องอย่าเล่นตามนะ โอ้ ปืนซูมมันไม่เอา เอาทำไมค้างโอ้ย ตายอ่ะ บุกต่อบุกต่อ ไปยิงด้านข้างแล้ว ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ทุกคนฝากด้วยนะครับ